กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่องสรุป 5 จบใน 600 วิ คลิปนี้เรามีเรื่องราวของ 5 อันดับประเทศที่ผลิตพริกได้มากที่สุดในโลกมาฝากกันครับ ซึ่งถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ เรื่องราวเหล่านี้จะพาเราไปสำรวจความสำคัญของการเกษตรที่แต่ละประเทศมี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต และวัฒนธรรมของผู้คนทั่วโลก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่อันดับที่ 5 นะครับ นั่นก็คือตุรกี ประเทศที่มีภูมิประเทศและสภาพอากาศที่หลากหลาย เพื่อนๆคิดว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ตุรกีมีผลผลิตพริกจำนวนมาก ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตุรกีมีผลผลิตพริกจำนวนมาก คือการที่ประเทศนี้มีพื้นที่เพาะปลูกพริกขนาดใหญ่ และสภาพอากาศที่เหมาะสมครับ ตุรกีมีผลผลิตพริกประมาณ 2.2 ล้านตันต่อปี ที่น่าสนใจคือ ตุรกีเป็นประเทศที่ผลิตพริกได้มากเป็นอันดับ 5 ของโลก และเป็นที่ต้องการของตลาดโลก ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ตุรกีมีผลผลิตพริกจำนวนมากครับ นอกจากนี้ ตุรกียังเป็นประเทศที่มีนโยบายด้านการเกษตรที่แข็งแกร่งทำให้สามารถดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศได้จำนวนมาก ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ตุรกีมีผลผลิตพริกจำนวนมากครับ เดินทางกันต่อมาที่อันดับ 4 ครับ นั่นคืออินโดนีเซีย ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีขนาดใหญ่ และมีภูมิประเทศที่หลากหลาย เพื่อนๆรู้ไหมครับ ว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้อินโดนีเซียมีผลผลิตพริกจำนวนมาก สิ่งที่ทำให้อินโดนีเซียมีผลผลิตพริกจำนวนมาก คือการที่ประเทศนี้มีการปลูกพริกแบบโมโนคัลเจอร์ซึ่งช่วยลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มผลผลิตครับ อินโดนีเซียมีผลผลิตพริกประมาณ 2.5 ล้านตันต่อปี ที่น่าสนใจคือ อินโดนีเซียยังคงเป็นผู้นำในการพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้อินโดนีเซียมีผลผลิตพริกจำนวนมากครับ นอกจากนี้อินโดนีเซียยังเป็นประเทศที่มีนโยบายด้านการเกษตรที่แข็งแกร่งทำให้ชาวอินโดนีเซียหันมาสนใจการปลูกพริกมากขึ้น ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้อินโดนีเซียมีผลผลิตพริกจำนวนมากครับ มาถึงอันดับ 3 กันแล้วนะครับ นั่นก็คือเม็กซิโก ประเทศในทวีปอเมริกาเหนือที่มีประวัติศาสตร์การปลูกพริกอันยาวนาน เพื่อนๆคิดว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้เม็กซิโกมีผลผลิตพริกจำนวนมาก ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เม็กซิโกมีผลผลิตพริกจำนวนมาก คือการที่ประเทศนี้มีพื้นที่เพาะปลูกพริกขนาดใหญ่ และสภาพอากาศที่เหมาะสมครับ เม็กซิโกมีผลผลิตพริกประมาณ 3 ล้านตันต่อปี ที่น่าสนใจคือเม็กซิโกยังคงเป็นผู้นำในการพัฒนานวัตกรรม และเทคโนโลยีที่ทันสมัย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เม็กซิโกมีผลผลิตพริกจำนวนมากครับ นอกจากนี้เม็กซิโกยังเป็นประเทศที่มีนโยบายด้านการเกษตรที่แข็งแกร่งทำให้ชาวเม็กซิกันหันมาสนใจการปลูกพริกมากขึ้น ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เม็กซิโกมีผลผลิตพริกจำนวนมากครับ เข้าสู่ช่วงท้ายแล้วนะครับกับอันดับ 2 นั่นก็คือปากีสถาน ประเทศในเอเชียใต้ที่มีขนาดใหญ่ และมีภูมิประเทศที่หลากหลาย เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมปากีสถานถึงมีผลผลิตพริกจำนวนมาก เหตุผลที่ปากีสถานมีผลผลิตพริกจำนวนมาก คือการที่ประเทศนี้มีพื้นที่เพาะปลูกพริกขนาดใหญ่ และสภาพอากาศที่เหมาะสมครับ ปากีสถานมีผลผลิตพริกประมาณ 4 ล้านตันต่อปี ที่น่าสนใจคือปากีสถานยังคงเป็นผู้นำในการผลิตพริก และเป็นที่ต้องการของตลาดโลก ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ปากีสถานมีผลผลิตพริกจำนวนมากครับ นอกจากนี้ปากีสถานยังเป็นประเทศที่มีนโยบายด้านการเกษตรที่แข็งแกร่งทำให้ชาวปากีสถานหันมาสนใจการปลูกพริกมากขึ้น ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ปากีสถานมีผลผลิตพริกจำนวนมากครับ และแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งประเทศที่ผลิตพริกได้มากที่สุดในโลก นั่นก็คือจีนครับ ประเทศในทวีปเอเชียที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อนๆคิดว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้จีนมีผลผลิตพริกจำนวนมาก ปัจจัยสำคัญที่ทำให้จีนมีผลผลิตพริกจำนวนมาก คือพื้นที่เพาะปลูกขนาดใหญ่ และสภาพอากาศที่เหมาะสมครับ จีนมีผลผลิตพริกประมาณ 18 ล้านตันต่อปี ที่น่าสนใจคือ จีนยังคงเป็นผู้นำในการผลิตพริก และเป็นที่ต้องการของตลาดโลก ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้จีนมีผลผลิตพริกจำนวนมากครับ นอกจากนี้จีนยังเป็นประเทศที่มีนโยบายด้านการเกษตรที่แข็งแกร่งทำให้ชาวจีนหันมาสนใจการปลูกพริกมากขึ้น ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้จีนมีผลผลิตพริกจำนวนมากครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ 5 อันดับประเทศที่ผลิตพริกได้มากที่สุดในโลก ที่เราได้นำมาสรุปให้ฟังกันในวันนี้ พริกเป็นเครื่องเทศที่มีความสำคัญต่อการทำอาหาร และเป็นสัญลักษณ์ของความเผ็ดร้อนที่หลากหลาย ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายของรสชาติ และวัฒนธรรมอาหารของแต่ละภูมิภาค ถ้าคุณมีความคิดเห็นที่แตกต่าง หรือมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ